เข้า เฮ้ยทุกคนเกมวะเนี่ยกู เฮ้ยอย่าบอกว่าเกมนะเว้ย เดี๋ยว
หัวคือรถอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นเข้าไว้ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่พี่ tutaxa Happy เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ จะไป meeting อีกแล้วนะทุกคน ก็ไปรวมกลุ่มกันสักนิดสักหน่อยนะฮะหลังจากที่เราไม่ได้ออกลั่นมานานหลายวันมากนะฮะ ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเลยนะครับทุกคน ก็เลยอยากจะทำคลิปประมาณว่าเดี๋ยวหามุกจีบสาวข้างทางดีกว่าไหม
<laughs>
หลังจากช่วงนี้เรา อะไรวะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปเลยครับทุกคนผมว่าจะทำคลิปแบบตอนนี้กำลังขี่รถหาเหยื่ออยู่นะก็เป็นคลิปถามทางนี่แหละ ผมกำลังหาเหยื่อคนที่ยืนข้างทางอยู่ที่เป็นสาวๆเนาะ กำลังหาเหยื่ออยู่ สาวๆมีไหมเนี่ย ถามไหมครับทุกคน ถามดีไหม ถามทางหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ถามทางหน่อยครับ
ได้
คือผมจะไปพัฒนาการ89นะครับ รู้จักไหมครับไปทางไหน
พัฒนาการ89
ครับผม รู้ไหมครับเนี่ย <laughs> ตกใจอะไรอยู่ ได้ยินผมไหมเนี่ย
89อยู่ฝั่งโน้นนะคะคุณ
เอาเหรอ แล้วมีทางไหนที่เราจะได้รู้จักกันไหมครับ มีทางไหนที่เราจะรู้จักกันครับ
อะไรนะ
มีทางไหนที่เราจะได้รู้จักกันไหมครับ จะไปไหนครับเนี่ย
ไปโลตัส
ไปโลตัสโลตัสไหนครับโลตัสตรงนี้เหรอ ผมไปกับผมปะ เดี๋ยวผมพาไปเนี่ยผมว่าจะไปทางนั้นพอดีเลย ตอนนี้ไม่ไปแล้วไอ้89อ่ะ
ไปแล้ว
ไปกับผมได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคครับ ป่ะเดี๋ยวผมพาไป
ถ่ายไหม
จับดีๆครับผมจับดีๆ อ่ะยังไม่ขึ้นเหรอ ป่ะ อันนั้นของจริง
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อก
<laughs> เดี๋ยวก็ไปเอาก็ได้ โอเคจบสากครับผมถือว่าตัดได้ดีที่ร้านก็ไปเอาแล้วกัน
อะไร
<laughs> ลงไปเอาหมวกกันน็อกเลยพอแล้วจบแค่นั้นแหละ
ตัดเอาใหม่ดิถ่ายไปดิ
มันได้อยู่
มันไม่ค่อยดีเลย
ไม่มันได้อยู่มันได้อยู่เขาฝั่งไหนเขางงหมดแล้วน่ะ
ไม่ถามแต่เก๋า เอ้ย
มันไม่เป็นไรไม่
มาถามอย่างอื่น
มันเป็นคำถามที่มั่วไง
รู้ว่าแต่ว่าดอก
<laughs> เออ
ไม่รู้มันอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวโอเค เขาไม่รู้ว่าถ้าเกิดเขาไปถามจริงๆอ่ะเขาจะช่องจะโดนอะไรไหมเนี่ยโอเคขึ้นเลย ถ้าสมมติเขาไปถามจริงๆนะมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ <laughs> คือคนนั้นเขางงกันนะ <laughs> โอเค เออคลิปเร็วนี้เป็นไงบ้างน้องๆ <laughs> ผมก็อยากทำอยู่นะ เดี๋ยวผมขอตัดลง TikTok เอาประมาณนั้นแหละ เออ เอาเป็นคลิปสั้นนะฮะเนาะ ไม่ต้องมีอะไรเยอะ ก็เอาแค่นั้นพอ ผมไม่รู้ว่ามุมกล้องผมมันได้หรือเปล่านะ ผมพยายามทำให้มันได้อยู่ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็คอมเมนต์มาเยอะๆ บอกว่าชอบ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  น่ารักไม่น่ารักก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ว่าคลิปแบบนี้มันดีไหม เพราะว่าพี่จะเอาไปทำอยู่นะครับ เอาไปทำกับนักศึกษาอยู่คลิปนี้ ก็ได้ขออนุญาตพี่กาฟิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ที่รักทุ่ม20
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ทุ่ม20
ทำไมมาจอดอะไรแบบนี้
เขาถ่ายคลิปหรือเปล่า
บ้า ถ่ายคลิปอะไรจะมาจอดแบบนี้
รถตำรวจแหละ
ตำรวจอะไรจะจอดแบบนี้วะ <laughs> จอดแบบนี้ได้หรอ
ได้
บ้าไปแล้ว เฮ้ย ที่รัก
อะไร
เรียบร้อยเดี๋ยวเอานี่ลง เออ ไหนลากเกียร์เข้าลากเกียร์เข้า เฮ้ยทุกคนเกมวะเนี่ยกู เฮ้ยอย่าบอกว่าเกมนะเว้ย เดี๋ยว
หัวคือรถอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น ใจเย็นเข้าไว้ เขาจะรอดไหมอ่ะเดี๋ยวเข้าซ้ายก็ได้ ก็คุยกับพี่เขา ใจเย็นไปอ่ะ ใจเย็นอ่ะค่อยๆไปอ่ะค่อยๆไป อ่ะค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ยโอ้ทุกคนเฮ้ย รอดได้ไงน่ะ
อย่าฟ้าพิษ
อ๋อ
ฮะ
โอ้ยไปกลับบ้าน
ไงอ่ะ
อะไรนะ
รอดได้ยังไง
เอ้ย
มันไม่บอก
เอ้ยเราขี่เขาไปหาเลยไง รอดดีแล้ว โอ้ย เอาไปทะเบียนขึ้น ยัง ไป โอ้ย เฮ้ยข้างหน้าอีกเหรอ ยังเหลือข้างหน้าอีกเหรอ เฮ้ยวันนี้กี่ด่านวะเนี่ยเอากี่ด่านวะเนี่ยถามจริง โอ้โห ถอนเกียร์แทบไม่ทันอ่ะ